และสำหรับวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ จังหวัดเพชรบุรีได้จัดพิธีมอบแบบผ้าลายพระราชทานค่ะ นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นางรุ่งนภาเพชรพรหมสอนประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเพชรบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชนกลุ่มทอผ้า ผลิตผ้าจังหวัดเพชรบุรี ร่วมพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญา ณ ห้องพิพลีศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี โดยนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ประกอบพิธีเปิดกลวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และกล่าวคำด้วยความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ได้แรงบันดาลพระทัยจากการเสด็จไปทอดพระเนตรงานศิลปหัตถกรรม จากภูมิปัญญาท้องถิ่นในภาคใต้ นับเป็นการยกระดับผ้าไทย นำทางให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ และสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนเศรษฐกิจฐานราก นอกจากนั้นทรงออกแบบผ้าลายพระราชทาน ผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญา โดยได้รับแรงบันดาลพระทัยจากผ้าขิดลายสมเด็จ ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระราชทานแก่ราษฎร อันเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาผ้าไทยให้มีความร่วมสมัย ทางด้านนายธนิตพุ่มสวัย จากกลุ่มภูษาผ้าลายอย่างจังหวัดเพชรบุรี ได้กล่าวในนามผู้เข้ารับมอบลายผ้าพระราชทาน ผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญา ด้วยความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณว่า รู้สึกปลื้มปิติและยินดีเป็นล้นพ้น ที่สมเด็จพระองค์หญิงได้มอบลายผ้าที่แสนงดงามนี้ มาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวไทย จะทำให้พี่น้องประชาชนชาวไทย ได้มีลวดลายผ้าที่สามารถนำไปต่อยอด ให้เป็นลวดลายที่ทันสมัย แล้วก็สามารถนำไปเป็นแฟชั่นต่างๆ ก้าวไกลสู่สากลได้อย่างแท้จริง